ใส่คูปองหมด OverTopup โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ขอมิจี้หนึ่งได้ไหมคะ ได้เสมอเบล ถ้าเบลขอยังไงก็ได้ เพิ่งมาดูครั้งแรกค่ะ ไม่เป็นไร แค่เบลขอก็พอ มิจี้หนึ่งนะเบล เดี๋ยวจัดให้ ปักธงครับ เอ้าสมัยทำไมอ่ะ ปักธงพี่ทำไมอ่ะ Lady First อะไม่รู้จักเหรอ เบลเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ
これが
ดีดีนั่นแหละนั่นแหละตัวอะไรก็ได้
俺の本当の姿だ。
เล่นเลย win rate ที่เยอะมาก 58%ไม่แน่ใจว่ามิจี้มันยังติดแกร่งอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ไม่ได้เล่นนานแล้ว โอ้โห win rate เยอะกว่าด้วย ใครเล่นเยอะกว่าชนะ <laughs> เขาขิงคืน win rate เขาเยอะกว่า แต่เราขิงคืนนะ ใครเล่นเยอะกว่าชนะอะ MVP ไม่เกี่ยว MVP ไม่เกี่ยว ดีครับพี่ ดีครับผม เอาสนามแพนด้าแล้วกัน เราต้องน่ารักหน่อย เพราะว่ามิจี้หนึ่งโดนตบเยอะ ถ้าไปสนามกลางคืนอ่ะ เดี๋ยวมันจะดู dark เกินไป อันนี้ต้องไปสนามกลางวันนะ แล้วก็มีแพนด้ายืน เวลาโดนตบเยอะเพื่อนจะได้แบบ เบาใจได้ มีแพนด้าเชียร์อยู่ เจอต่างประเทศด้วยนะครับ ชาแซม วิ เจอชาแซม เต้าตรง ต่างประเทศหนึ่งคนเหรอ 69K เฮ้ย ข้างนู้นมันโกงหรือเปล่าวะ มันอดีตสุดยอดสแลมดังหมดเลยนะน่ะ อีเคกามิเหรอ กับมิจี้ อีเคกามิเป็นตัวแก้ทางมิจี้ที่ดีที่สุดในเกมนี้เลยนะครับสำหรับอีเคกามิเนาะ และเราเล่นมิจี้ฮะเขาเล่นอีเค พี่ไม่ได้โกหกนะครับ อีเคกามิเป็นตัวละครที่แก้ทางมิจี้ได้แบบ 100% เลยนะครับ
ナイスプレーだ。ナイスパス。
ไปนะเว้ยเปิดไปก่อนฮะลูกแรก แต่ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวอยู่แล้วฮะ คนจริงต้องยิงอัดหน้า ผู้ครอง rebound เท่านั้นถึงจะเป็นผู้ชนะ เพราะข้างเรา2 rebound ยังไงล่ะ ไม่ลง เฟดเวย์ ยัสลูกแรกมาละ พวกเราแกร่งสุด ซากุสามเมนทำแต้มค่ะ God tier ตอนนี้น่าจะเล่นไม่ได้ จำท่าไม่ได้ มันยากจริง โดด โอ้โห แล้ว fadeaway ลูก stack โล่งๆ เน้นๆ เฮ้ย 2-1 2-1 เอาหน่อย อะไรก่อน โอ้โห แล้วตบไม่โดน ยิงเลยฮะ คนจริงต้องยิงอัดหน้า งงทั้งสนาม ทุกคนคิดว่าม้วนขวาแน่นอน พี่ยิงเลย แสกหน้าได้แต้ม งงไปเลย อย่าเผลอ อย่าเผลอควร เอาละฮะ ตบเสียหลักครับ ไป ชักกี้ล่างไหนวะ โอ้โห ไม่โดนอ่ะ แต่
天才！
เอาหน่อยดิ 2-1 2-1 ชูด ดี อุ้ย อุ้ย
なめんな。
สวย ยา ไม่ลง
リバウンド桜木。
เออไม่ลง
俺にパスだ。
สามคนเลยไม่ลงอยู่ดีเหรอ
絶対カープ。
เออ โอ้โห ไอแผ่นเนี้ยมิจจี้มันไม่แม่นขนาดแบบเอามาเป็นเมนทำแต้มคนเดียวได้นะรู้เปล่าคืออยู่ดีมันก็ nerf อะเมื่อก่อนอะมิจจี้อะแสกหน้าโคตรแม่นเลยฮะเดี๋ยวนี้มันไม่แม่นแล้วอะชิโอซากิโหดกว่าเยอะเลยแผ่นเนี้ยพุ่ง พุ่งไม่ทัน สวย
さあオフェンスだ。俺は最後まで諦めない。
โอเค ไปเด้ไปเด้
これが
โดนฮะ
俺の本当の姿だ。
บรรจุกระสุนยิงก็ของมันบังคับยิงพี่ก็ต้องยิง หน่วยเหนือสั่งมาฮะอุ๊ยอุ้ยขอโทษขออภัยฉันพลาดเอง
勝つ。
มันสกรีนสองคนเลยมันทั้งจูนทั้งไอเคเลยสงสารมิจจี้ตัวเล็กๆเปล่า
絶対勝つんだ。
俺にパスだ。
งงเดงงเด
どうした。
งงเด
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ไม่เคยเจอมิจจี้ปาครึ่งสนามมาเดถ้าเจอพี่ต้องโดนนะครึ่งสนามต้องตกไม่ตกแตกแค่นั้นอะ สวย เออ
絶対勝つ。
โดนฮะพี่แม่นมาก
どうした。
หลังจากปาครึ่งสนามมาเครื่องก็จะติดแบบนี้ล่ะ
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
นี่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เบลขอนะพี่ไม่เล่นเมมขนาดนี้นะเนี่ย เอาเรื่อง เออตกเสียหลักเฟดเอาเวให้เขาตบเก็บ
なめんな。
stack เพราะเมื่อกี้เราไม่มี stack นะครับเราก็เลยให้เขาตบเก็บ stack อีกทีเพื่อความชัวร์โอ้โหเก็บ stack เยอะไปหน่อย ลูกที่สองตั้งใจยิงโดนตบเฉย เอื้อไม่เป็นไรเขาเพิ่งได้6คะแนนเรามี17กลัวอะไรล่ะเออ หลอกปั๊บโดดโคตรเฟี้ยวแล้วยิงโอ้โหลูกสูตร
これが
เอาเรื่องจัด
俺の本当の姿だ。
ปกติไม่เล่นแบบนี้นะครับอันนี้เล่นโชว์หญิง เล่นบาสต้องเท่ไว้โชว์หญิงโอ้
なめんなよ。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะสบายสบายพวกเราแกร่งสุด ฮานากาตะไม่ผิดไม่ผิดเรานำเยอะขนาดนี้ผิดอะไรล่ะ
ナイスパス。
โคตรเฟี้ยวโอ้ไม่ลงว่ะ
天才爆発。
โอ้โห
なめんな。
เออดี
一つ教えといてやるぜ。
แบตหมด แบตหมดเพื่อน
バスケットは算数じゃない。
แบตหมด ขอโทษนะแบตหมดแบตหมด ใส่ลืมใส่ถ่านเมื่อกี้ถ้าแบตไม่หมดอ่ะก็ได้อยู่ เออ สบายสบาย10คะแนน58วิ แตกแตกแตก พี่เองพี่เล่นเยอะไปหน่อยลืมไปอันติมันมีหมด
ナイスプレーだ。もう手加減はいらんぞ。
เออ เสร็จเรา51วิ12คะแนน เราก็แค่ถือบอลเพละเกิน5วิก็ชนะละสบายสบาย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรมาท่ายงท่าเยอะโดนนะเว้ย โอเคสวัสดีครับบิส โฮ รอปั๊บไม่โดดด้วยเหรอ ยิงเลย
一つ教えといてやるぞ。
มันคว้าจันด้วย <laughs> มันโหด
バスケットは算数じゃねえ。
มันจับเกมลุกของเราได้แล้วพุ่งพุ่ง
俺は
ระวัง steal ระวัง steal แต่ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วฮะชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงแต่ยืนเก๊กด้วยเป็นไงหันหลังให้เปิด
俺の仕事をする。
俺は最後まで諦めない。
ตีแล้วยืนเก๊ก โคตรเท่ดู
見てやがれ。
ทักกี้ระวังโดนตีมือดูพี่โคตรเท่เลยดูแววตามิจี้ดูความโหดเปิดตีอยู่ด้วยนะอันเนี้ยดูแสงพยายามเปิดแสงเดี๋ยวไปหันดูเขาสิลูกโชว์ความเท่ก่อนดูแววตามิจี้ดูเอาเรื่องจัดอุ้ยเพื่อนปาบอลอัดหัวกันด้วย โหดจัดโอ้โหเพื่อนต่อสู้กันแบบสุดความสามารถแต่มิจี้ยังเท่อยู่ เฮ้ย สบายสบายก็แค่สาวขอมาให้เล่นโชว์แค่นั้นนะ เจอมากิใช้อันติไม่เป็นเหรอมากิร่างไหนร่างแรกร่างสอง พี่ตั้มครับดักผมหน่อยสักเกม3สุดยอดสแลม คือนายมี3คนเหรอใช่ไหมคือตอนนี้นายมี3คนถูกต้องไหมแล้วนายกำลังจะกดห้อง มากิร่างแรกใช้อันติไม่เป็นจบเลยฮะจบชีวิตเลยดูข้างเราฮะ rebound 12นะครับผมอันนี้เพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก